สวัสดีเช้าๆนะคะ วันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สวัสดีครับ หมาน้อยตังๆ หมาน้อยต่างๆก็นั่งเล่นอยู่นี่นะคะเนาะ หมาน้อยตังๆเคี้ยวอะไรเอ่ย อืม อืมยำหยังน้อยหยับยำหยังบักลา โอ้ยยำหยังนี่ลูก สวัสดีค่ะ ผมชื่อตังตัง ยำยังลูกเคี้ยวอะไรครับ ยำอีหยังล่ะ ไปเอาหยังมากิน อืม บ่ยอมให้ตัดขนค่ะเว้ายากยาก ตัดขนอาบน้ำยากค่ะ เป็นหมาที่แปลกมากเลย ตัดขนให้ก็ยาก อาบน้ำให้ก็ยาก ก็เลยอุยุอายะไปจังซี่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ก็เลยผู้หายบ่รอเลย ไม่หล่อเลยก็เพราะว่าไม่ยอมให้ตัดขน ไม่ยอมให้อาบน้ำ เขาจะคูเขาจะคู เงงเงงเงงเลยค่ะ เขาจะ คูเฮาบ่ให้เฮาเทศให้ ย่านตัวบัดนี้ อืม อืม เว้ายาก น้องหมาตัวนี้เว้ายาก ว่ามันหมายายใสเนาะหลานเอามาฝาก หมายายใสเลี้ยงแต่หน่อยมันก็สิบ่ยากปานนี้ดอก อืม ยุง ยุง ยุงกัดตอนนี้ กิ๊ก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  <laughs> ข้ามาเบิ่งหมาหน่อยเนาะหมาน้อยจอมซนต่างๆหมาไม่ยอม อาบน้ำไม่ยอมตัดขนมันก็เลยผู้หาย <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะ สวัสดีค่ะ